สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูการต่อท่อ PVC นะครับใช้งานร่วมกับปั๊มจุ่มไดโวนะครับเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นอื่นอาจจะไม่เหมือนรุ่นนี้นะครับแต่รุ่นนี้นะครับเกลียวพวกนี้นะครับมันไม่สามารถต่อตรงกับพวกท่อ PVC ที่เป็นเกลียวในได้เลยนะครับแบบนี้นะครับเกลียวที่มันทำมาให้แบบนี้นะครับเราจะต้องเอาท่อ PVC เกลียวในนะครับ มาใส่นะครับมันถึงจะ ต่อกับท่อ PVC ได้นะครับอันนี้ก็คือในกรณีที่เราต้องการใช้ท่อที่เป็นเกลียวนะครับ มันไม่ได้นะครับถ้าเราเอาท่อ4นิ้ว เกลียวใน4นิ้วมาใส่มันก็จะหลวมนะครับอย่างในตัวอย่างในสเปคนี้นะครับจะเป็นปั๊มตัว4นิ้วนะครับ4นิ้วนะครับ ถ้าเราเอาเกลียวในเอาข้อต่อตรงเกลียวในเนี่ยมาใส่มันจะหลวมนะครับมันจะใส่ไม่ได้ ถ้าจะเอา3นิ้ว3นิ้วมาใส่ก็เล็กไปนะครับใส่ไม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเกลียวพวกนี้เนี่ยไม่สามารถต่อตรงๆได้เลยนะครับมันจะต้องแปลงแบบนี้ก่อนนะครับนี่ อย่างตัวนี้นะครับอย่างตัวนี้วิธีการแปลงก็ซื้อแป้นเกลียวในแบบนี้มานะครับ ก็ถอดตัวเดิมออก อันนี้ก็คือตัวเดิมของมันนี่ก็คืออันนี้แหละนะครับมีน็อตอยู่2ตัว ถอดนี่ออกแล้วก็เอาแป้นเกลียวในตัวนี้ใส่นะครับแล้วก็ซื้อ เกลียวนอกนะครับต่อตรงเกลียวนอกแบบนี้ขนาด3นิ้ว อันนี้สำหรับปั๊ม4นิ้วนะครับ ก็ซื้อต่อตรงเกลียวนอก3นิ้วใส่เข้าไปนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการขยายท่อก็เอาท่อ PVC 3 นิ้วเนี่ยเสียบเข้าไปแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ แต่ในกรณีนะครับเราต้องการขยายท่อให้ได้ตามสเปคของตัวปั๊มเลยก็คือปั๊มเนี่ยมัน4นิ้วใช่ไหมนะครับ แต่ท่อเกลียวนอกของเราเนี่ยมัน3นิ้วนะครับเราใส่เข้าไปเพื่อที่จะให้มันยึดกับตัวนี้ได้นะครับ ก็เอาตัวแปลงแบบนี้นะครับตัวขยายท่อนะครับ เอาท่อ PVC 3 นิ้วมาตัดสักคืบหนึ่งนะครับเสียบเข้าไปทากาวให้ดีนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้เสียบเข้าไปก็จะเป็นการ ขยายท่อนะครับจาก3นิ้วเป็น4นิ้วแล้วก็เอาท่อ PVC 4 นิ้วเสียบได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ในกรณีที่เราต้องการใส่ให้ใส่แบบเป็นเกลียวหมุนออกหมุนเข้าได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ต้องการแปลงแบบนี้นะครับแต่ว่าอยากเอาท่อ PVC มาใส่นะครับก็ได้เช่นกันนะครับเอาท่อ PVC มาแล้วก็เอามาเผาไฟให้มันอ่อนๆนะครับแล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็ใช้ตัวเข็มขัดล็อกนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกัน แล้วก็เกลียวพวกนี้มันเหมาะสำหรับ ท่อผ้านะครับแล้วก็ท่อยางนะครับที่สวมเข้าไปแล้วก็เอาเข็มขัด ล็อกนะครับอันนั้นมันเหมาะกับท่อผ้าท่อยางนะครับเกลียวพวกนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราจะใส่พวกเกลียวนอกเกลียวในเนี่ยอาจจะต้องแปลงแบบนี้ มันไม่พอดีนะครับ3นิ้วก็เล็กไปนะครับ4นิ้วมันก็ใหญ่ไปนะครับเราจะต้องซื้อตัวแปลงมานะครับเนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็200-300นะครับ แล้วก็เอาเทปพันเกลียวพันดีๆก็ใส่เข้าไป ถ้าต้องการใส่3นิ้วก็เสียบไปเลยต้องการเอาท่อ4นิ้วมาใช้งานก็ต้องแปลงขึ้นแบบนี้ต้องขยายท่อขึ้นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับการประยุกต์ใช้นะครับของ ตัวปั๊ม DC Brushless นะครับ ตัวนี้ เป็นปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับไม่สามารถใช้งานกับไฟฟ้า220โวลต์ได้นะครับ แผงที่แนะนำก็คือ550วัตต์ถึง780วัตต์นะครับอนุกรม2แผงต่อใช้งานได้เลยนะครับ1แผง1แผงก็ทำงานได้แต่จะไม่แรงนะครับแนะนำให้ต่อ2แผงอนุกรมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามีแผงเล็กๆนะต้องดูโวลต์เป็นหลักนะครับจะอนุกรม3แผงก็ได้นะครับแต่ว่าต้องดูโวลต์ก่อนห้ามเกิน115โวลต์นะครับเห็นไหม VOC 115โวลต์ DC นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ